นะครับ ก็ยินดีต้อนรับคณะนะครับ เป็นวิทยากรเป็นน้องแชมป์นะครับ ก็จะพาคณะนะครับ จุดแรกก็คือจะพาไปที่วัดพระมหาธาตุนะครับ เกิดมาหนึ่งชาติต้องมากราบไหว้พระธาตุที่เมืองนครนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรม นั่งรถชมเมืองตอนกลางคืนด้วยนะครับ แต่ว่าให้เปิดเข้าไปชมในภายในวัดพระมหาธาตุในช่วงยามค่ำคืนนะครับ ตอนกลางวันบางทีอากาศร้อน แต่ว่าในช่วงตอนกลางคืนก็จะเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องติดต่อที่ททท.จะทำเกี่ยวกับมีการชงชาชักด้วย แล้วก็การทำโรตีนะครับ แล้วก็นั่งรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอนะครับ แต่ว่าเป็นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นศาลาประดูหกนะครับ เดิมเป็นศาลานอกกำแพงด้านประตูชัยเหนือนะครับ เป็นศาลาของคนที่พลัดเข้าเมืองไม่ทันนะครับ ในสมัยก่อนถ้าจะเข้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ประตูเมืองต้องเปิดปิดเป็นเวลานะครับ คนที่เข้าเมืองไม่ทันก็มานั่งรอที่ศาลานี้นะครับ เพื่อให้ประตูเมืองเปิดก่อนถึงจะเข้าเมืองได้นะครับ ตอนนี้ศาลาประดูหกก็อยู่ที่หลังคาสีน้ำตาลนะครับ สร้างใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแทนอันเดิมที่ได้ผุพังลงไปนะครับศาลาประดูหกก็มีต้นประดู่หกต้นนะครับ ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงเรียกว่าศาลาดูหกหรือว่าศาลาโกหกนะครับศาลาโกหกก็คือต่างคนต่างร้อยเรื่องราวมานั่งเล่าที่ศาลานี้กว่าจะรุ่งเช้าบางคนเล่าได้หลายเรื่องเลยเกือบ10เรื่องเลย บางคนเล่าเรื่องจริงบ้าง บางคนเล่าเรื่องโกหกบ้างนะครับ ที่ว่ามีสำนวนว่าบานชั้นเอาปูมา เอาใบพลูมาปูนอนได้ เชื่อไหม
ไม่เชื่อ อ๋อมีนอนอะไรอะปูใช่ไหม
เอาปูมาปู
ปูมานอน
ใช่นั่นก็คือเป็นความคิดของคนสมัยก่อนว่าปูไม่ใช่ปูเอาใบปูคือปูอีกปูนาปูดำอะไรประมาณนี้นะครับ
เอาปู เอามา ปูนามานอนในใบ
มาปูนอนได้ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นสนามหน้าเมืองนะครับ ในสมัยก่อนเป็นสนามรบในอดีตนะครับ ต่อมาเป็นที่รับเสด็จของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่างๆนะครับ ต่อมาได้มีการบูรณาการนะครับ ให้เป็นที่ออกกำลังกาย และก็ที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันทั้งหมด 6 บ่อนะครับ บ่อที่ 1 ที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ข้างโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชนะครับ อยู่ในโรงเรียนอนุบาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บ่อนั้นก็จะเชื่อเกี่ยวกับว่าเป็นจอมขลังขมังเวทนั่นเองนะครับ อยู่ในเขตตัวเมือง 4 บ่อ เดี๋ยวเราจะผ่านไปทั้ง 4 บ่อเลย แล้วก็อยู่นอกตัวเมือง 2 บ่อนะครับ นอกตัวเมืองเราไม่สามารถไปได้ก็คืออยู่ที่ห้วยเขามหาชัยนะครับ อยู่ที่ราชภัฏนครนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้วยปากนาคราชนะครับ อยู่ที่ลานสกานั่นเอง ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ภายในเหล่ากาชาดก็จะมี พระตำหนักเลียบเมืองนะครับ เป็นของรัชกาลที่ 9 นะครับครั้งที่พระองค์เสด็จมาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณ สะพาน นครน้อยนะครับสองข้างทางสูงๆทางด้านซ้ายมือและด้านขวามือตรงนี้เรียกว่ากำแพงเมืองเก่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งมีความประวัติเป็นมายาวนานนะครับ ความเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวกันของบรรพบุรุษนะครับ สร้างเป็นกำแพงดินนะครับ สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กำแพงเมืองเก่านี้คู่บ่าวสาวนะครับ จะนิยมมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยตรงนี้เลย จะถ่ายแบบย้อนยุคเกี่ยวกับ
อ้าว จะหาคู่มาถ่าย
สุโขทัยอะไรประมาณนี้นะครับ ภาพจะสวย ส่วนด้านขวามือเลยสวนสาธารณะศรีธรรมโศกราชนะครับ ในสมัยก่อนเป็นเรือนจำเก่ามาก่อนนะครับ ต่อมาเรือนจำเก่าได้โยกย้ายไปอยู่ที่อำเภอพระพรหมนะครับ ต่อมาได้มีการบูรณาการนะครับ ให้เป็นที่ออกกำลังกาย และก็ที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ภายด้านในก็จะมีพระเจ้าศรีธรรมโศกราชอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนครศรีธรรมราชของเรานั่นเองนะครับ ที่อนุสาวรีย์สีน้ำตาลและก็ถือดาบนั่นเองนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงนะครับ ด้านฝ่ามือตรงนี้เรียกว่าโรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองนะครับ ในสมัยก่อนบริเวณนี้เคยเป็นวัดเสมาชัยมาก่อนนะครับ ต่อมาวัดเสมาชัยได้ร้างนะครับ ได้สร้างเป็นโรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองขึ้นมานะครับ ในส่วนของวัดเสมาชัยที่หลงเหลืออยู่ก็คือหลวงพ่อเสมาชัยและเจ้าแม่อ่างทองนะครับ และก็อย่างหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นโพนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเจ้าเมืองนะครับ จะตักให้ทหารดื่มกินนะครับ เพื่อไปออกรบนะครับ แล้วก็มีชัยชนะกลับมาทุกครั้งนะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อที่สองนะครับ แต่ละบ่อมีความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เลยหลวงพ่อเสมาชัยและเจ้าแม่อ่างทองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองนะครับรั้วติดกันเลยทางด้านฝ่ามือนะครับ ก็จะเป็นวัดเสมาเมืองนะครับ ในสมัยก่อนเคยเป็น ในสมัยก่อนนะครับ หลวงปู่ทวดเคยมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ด้วยกันทั้งหมด4 พรรษานะครับ หลวงปู่ทวดนี้ก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ แล้วก็ วัดนี้จะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับวัดพระมหาธาตุนะครับ ภายในวัดเสมาเมืองนี้ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเสมาเมืองด้วยนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเกี่ยวกับอันตรายภูตผีปีศาจนะครับ พวกที่ถูกภูตผีเข้าสิงนะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อที่3นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเสมาเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงอีกบ่อหนึ่งเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าพระลานนะครับ เห็นว่าพี่ๆมีอายุมีสวเดี๋ยวพาไปดื่มเกี่ยวกับบ่อโน้นเกี่ยวกับ มีสติปัญญาไหวพริบที่ดีไม่ขี้หลงขี้ลืมเผื่อดีดื่มแล้วจำได้ขึ้นมาเป็น14อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวพาไปดื่มบ่ออีกบ่อหนึ่ง น้ำใสมากเลยนะครับเขาจะใช้หมาจากรู้จักไหมหมาจาก หรือว่าบ้านภาษาใต้เรียกว่าต้อมาตักขึ้นมาน้ำยังใสเหมือนเดิมเลย จะมีน้ำไหลทั้งปีเลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้เรียกว่าหอพระนารายณ์นะครับ ส่วนด้านขวามือหอพระอิศวรนะครับ ทั้งสองสิ่งนี้เป็นโบราณสถานของศาสนาพราหมณ์นะครับ ที่มีความสำคัญและก็ความเก่าแก่ของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ หอพระนารายณ์นะครับ จะเป็นรูปพระนารายณ์แกะสลักจากหินทรายนะครับ ส่วนด้านขวามือหอพระอิศวรนะครับ พี่ๆสังเกตที่หอพระอิศวรนะครับ จะมีเสาชิงช้านะครับ เสาชิงช้านี้กรุงเทพมหานครได้สร้างแบบแปลนไปจากเมืองนครศรีธรรมราชของเรานะครับ เพราะเมืองนครศรีธรรมราชของเรามีความเก่าแก่กว่ากรุงเทพมหานครนะครับ และก็ประเพณีที่สองสิ่งนี้พี่ๆทราบไหมว่าเป็นประเพณีอะไรเอ่ยจัดในวันที่ 14 เมษายนของทุกปี ทราบไหมประเพณี โลชิงช้าหรือว่าประเพณีแห่นางกระดาน หรือว่าประเพณีแห่นางกระดานนะครับ โดยแห่แผ่นกระดาน3แผ่นนะครับ แผ่นแรกก็คือพระอาทิตย์พระจันทร์แผ่นที่2พระแม่ธรณีแผ่นที่3พระแม่คงคานะครับ จะจัดในวันที่ 14 เมษายนของทุกปีนะครับ เป็นประเพณียิ่งใหญ่ อีกอย่างหนึ่งของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จะทำพิธีโดยพราหมณ์นะครับ บ่ายโมงเป็นต้นไปภายในงานก็จะนุ่งขาวห่มขาวนะครับ แล้วก็ประเพณีโลชิงช้าก็คือเพื่อต้อนรับพระอิศวรนะครับ ในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเป็นการทำดวงชะตาของเมืองนะครับ ว่าจะขึ้นในทางด้านดีหรือด้านไม่ดีนะครับ เนี่ยเริ่มร้อนแล้วคิดถึงเลยประเพณี แห่นางดาน เดี๋ยวพาไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าพระลานนะครับ น้ำใสตลอดทั้งปีเลย แล้วก็มีน้ำ ทั้งปีเลยวัดนั้น ส่วนบริเวณนี้นะครับ เรียกว่าท่าม้านะครับ เดี๋ยวพี่ๆสังเกตด้านซ้ายมือเลย จะเป็นตลาดท่าม้านะครับ เป็นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ได้รับให้เป็นตลาดสดดีเด่นนะครับ ในปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ตอนเย็นก็จะมีการจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวตรงนี้นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ที่ขึ้นชื่อที่ตลาดท่าม้าณช่วงตอนนี้เลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ อร่อยมากเลยต้องเป็น ตรงหน้าเซเว่นตรงนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ แม่ค้าลิตเปลือกเกือบได้3 สีตะกร้า คนมาต่อคิวเยอะเลยตรงข้างเซเว่นตรงนั้นนะครับ
อะไรคะ
ลิตเปลือกรู้จักไหม ปอกเปลือกภาษาใต้ เดี๋ยวจะบรรยายเป็นภาษาใต้ด้วย ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็ตรงนี้เรียกว่าสี่แยกท่าม้านะครับ เดี๋ยวพอรถชมเมืองผ่านไปก็จะมีอนุสรณ์รูปม้าอยู่ข้างร้านโกปีนะครับ เพราะในสมัยก่อนบริเวณนี้จะมีการติดต่อค้าขายโดยใช้ม้านะครับ เป็นยานพาหนะนะครับ จึงเรียกว่าท่าม้า ถ้าไปที่ท่าศาลาพี่ๆทราบไหมว่าทำไมเรียกว่าท่าศาลา
มีน้ำหรือเปล่า
มีศาลาแล้วก็มานั่งรอที่ศาลาเลยเรียกว่าท่าศาลารอเหมือนรออะไรประมาณนี้ครับ ท่าเรือ ท่ารอเรือนะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับ เรียกว่า ศาลากลางนะครับ จุดแรกศาลากลางเลยตรงนี้เรียกว่าหอพระพุทธสิหิงค์นะครับ เดิมเป็นที่ประดิษฐานของพระประจำเมืองนะครับ แล้วก็พระพุทธสิหิงค์ในประเทศไทยก็มีด้วยกันทั้งหมด3ที่นะครับ มีที่เชียงใหม่กรุงเทพมหานคร และก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับ แต่ที่นครศรีธรรมราชจะมีลักษณะอวบอ้วนนั่งสมาธิเพชรหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นรูปทรงขนมต้มนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูพระพุทธสิหิงค์ที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือแนะนำเลยที่ราชภัฏนครนะครับ พระพุทธสิหิงค์มิ่งเขามหาชัยนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่วัดพระมหาธาตุก่อนนะครับ ลงด้วยไหมครับ ลงนะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ เรียกว่า โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ ถนนนะครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนราชดำเนินนะครับ ถนนราชดำเนินก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ศาสนา 5 วัฒนธรรมนะครับ ในถนนเส้นเดียวกันมีศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ และลัทธิของจื้อหรือว่าจีนนั่นเองนะครับ ในถนนเส้นนี้นะครับ โดยจะแยกเป็นสัดส่วนที่เห็นได้ชัดเลยก็บริเวณสี่แยกตลาดเขตก็เป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทย เชื้อสายมุสลิมหรือว่าอิสลามนะครับ แต่ถ้าตรงไปอีกนิดนึงสี่แยกท่าวังก็จะเป็นที่อาศัยอยู่ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ และก็ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็น โบราณสถานของศาสนาพราหมณ์ก็เป็นเกี่ยวกับพวกพราหมณ์นะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้เรียกว่าโรงเรียนวัดพระมหาธาตุนะครับ ในสมัยก่อนเคยเป็นวัดมังคุดมาก่อนนะครับ ต่อมาวัดมังคุดได้ร้างเลยได้สร้างโรงเรียนวัดพระมหาธาตุนี้ขึ้นมานะครับ วัดในเขตตัวเมืองเทศบาลก็จะมีเยอะกว่า 245 วัดนะครับ บางวัดก็ได้หลงเหลืออยู่ บางวัดก็ได้ร้างไป แล้วก็ได้สร้างเป็นโรงเรียนสถานที่ราชการต่างๆนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดเสรียงนะครับ ภายด้านหน้าของวัดเสรียงนี้ก็จะมีโบสถ์ กิจกรรมนะครับของทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ด้านขวามือเลยก็จะเป็นวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารหรือที่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียกว่าวัดพระธาตุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลงทางด้านซ้ายมือนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวด้านขวามือเดี๋ยวรถอีเฉียด รู้จักไหมรถอีเฉียด รถเฉียว รถเฉียดภาษาใต้
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย